เอ้ยโยโย่สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดู 10 อันดับมอเตอร์ไซค์ที่แรงที่สุดใน GTA V Online นั่นเองนั้นเพื่อนนะแต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้ก่อนว่าผมจะรวมทั้งหมดเลยนั่นเองนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นยกล้อหรืออะไรก็ตามนะเพื่อนนะคือแสดงประสิทธิภาพของมอเตอร์ไซค์ออกมาให้เต็ม max เลยนั่นเองนั้นเพื่อนมาดูนะครับว่า 10 อันดับนี้มีอะไรกันบ้างนั่นเองนั้นเพื่อนลุยอันดับที่ 10 นะครับผมก็คือเจ้าชิสุฮากุโชนั่นเองนั้นเพื่อนนะเป็นตัวธรรมดานะครับคันนี้นั่งได้ 2 คนนั่นเองนั้นเพื่อนน้ำหนัก 250 กิโลนะครับเป็นขับหลังหรือว่า RWD นั่นเองนะแล้วก็เกียร์ 6 speed นั่นเองนะเพื่อน top speed ของเขาอยู่ที่ 134.00 ไมล์นะครับหรือว่า 215.65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ตอนธรรมดาเนี่ยเพื่อนๆคือขับแบบกลางๆนะไม่ได้โดดเด่นมากนะครับแบบเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ราคาประมาณ 80,000 แต่ว่าค่อนข้างจะคุ้มค่านั่นเองนะเพื่อนคือมันมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะครับผมประมาณราคา 82,000 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับคือมันราคาค่อนข้างถูกนะแล้วก็แบบเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ยุคแรกๆเลยมั้งที่ทำให้เราเห็นว่าเวลายกล้อเนี่ยมันแรงมากๆนั่นเองนะเพื่อนคันนี้ความโดดเด่นอย่างเดียวก็คือต้องยกล้อนะครับถ้าเราไม่ยกล้อเนี่ยคือมันจะไม่ค่อยเห็นความแรงของมันที่แท้จริงเลยนะต้องยกล้ออย่างเดียวนั่นเองนะเพื่อนถึงจะได้ top speed ขนาดนี้นั่นเองนะครับแต่ว่าถามว่ายกล้อง่ายไหมจริงๆก็ถือว่ายกล้อง่ายกว่าหลายๆคันนั่นเองนะผมว่าคันนี้ถ้าในสมัยก่อนคันนี้ถือว่าง่ายเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าฮากุโชธรรมดานะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับใครที่งบน้อยแล้วอยากแบบหามอไซค์ที่แบบพอไว้ใช้งานได้แล้วก็ยกล้อก็แรงอะไรเงี้ยผมว่าฮากุโชก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ feeling การขับขี่นะเพื่อนคือผมจะบอกอย่างนี้ว่ามอไซค์เกือบทุกคันนะเพื่อนเกือบทุกคันในเกมเนี่ยคือมันขับง่ายอยู่แล้วนะครับคือเขาทำมาให้ขับง่ายโคตรๆครับไม่ต่างกับเกมแข่งรถหรือว่าเกมที่เพื่อนๆเคยเล่นมานะมอไซค์ใน GTA เนี่ยมันขับง่ายเกือบทุกคันเลยนั่นเองนะผมก็เลยอาจจะพูดถึงใน feeling ของตอนขับเนี่ยค่อนข้างน้อยหน่อยนั่นเองนะครับอันดับที่9นั้นเพื่อนจะมีทั้งหมด2คันนั่นเองนะเพื่อนคันแรกก็คือบาติ801 ตัวธรรมดานะครับแล้วก็บาติ801 ตัว Double R นั่นเองนั่นเพื่อนมาพร้อมกับราคาที่ 15,000 ดอลลาร์นะครับคือถูกโคตรๆนะไม่น่ามีมอไซค์ไหนถูกกว่านี้แล้วดีขนาดนี้แล้วนั่นเองนะเพื่อนนะทั้งคู่นะเพื่อนเป็นรถ2ที่นั่งนะครับน้ำหนัก 230 กิโลนั่นเองนะแล้วก็เป็นขับหลังหรือว่า RWD นะแล้วก็เกียร์ 6 speed นั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ top speed ของทั้ง2คันเนี่ยอยู่เท่ากันเลยนั่นเองนะเพื่อนนะอยู่ที่ 135.00 ไมล์นะครับหรือว่า 217.26 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนถามว่ามันต่างกันยังไงตัวธรรมดาแล้วก็ตัว Double R นะครับหลักๆเลยนะครับผมน่าจะเป็น swing arm มากกว่าเพื่อนๆไอตัวที่เป็น 801 ตัวธรรมดาเนี่ยมันจะมี pro arm นะครับมันจะเป็น pro arm แบบ arm เดี่ยวเลยนะฮะไอตัว Double R เนี่ยมันจะเป็น2 swing arm คู่เหมือนรถปกติทั่วๆไปเหมือนพวกมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปนะครับผมว่ามันก็สวยทั้งคู่นั้นเพื่อนแต่คือมันอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบคันไหนมากกว่านะครับแต่ว่าไอตัว Double R เนี่ยข้อเสียคือมันจะเอาลายออกไม่ได้นะมันเปลี่ยนลายได้นะครับแต่ว่ามันจะเอาลายออกไม่ได้เลยก็แบบต้องเปลี่ยนลายเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะก็น่าเสียดายนะครับแต่ว่าทั้ง2คันนะเพื่อนๆผมบอกเลยนะเป็นรถที่ยกล้อแล้วแรงโคตรๆนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ขับค่อนข้างจะดีนะผมว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าอีกหนึ่งคันเลยนะครับถ้าหารถคันไหนที่คุ้มค่ากว่านี้ผมว่าน่าจะยังพูดไม่ถูกเหมือนกันเพื่อนๆคือน่าจะไม่มีถูกกว่านี้แล้วแล้วก็ดีเท่านี้แล้วนะเพื่อนๆนะสำหรับเจ้ามอเตอร์ไซค์ครับมันมาตั้งแต่ในยุคแรกๆนะแล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์ที่คุ้มค่าตั้งแต่วันแรกยันวันนี้เลยนั่นเองนะ10 ปีผ่านไปมันก็ยังคุ้มค่าอยู่ดีนั่นเองนะสำหรับเจ้าบาติ801 ธรรมดาแล้วก็ Double R นั่นเองนะครับอันดับที่8นะครับก็คือเจ้านากาซากิ BF 400 นั่นเองนะเพื่อนมาพร้อมกับราคา 95,000 ดอลลาร์นะครับถูกมากๆผมพูดอย่างนี้ว่าถูกมากๆนะครับมันเป็นรถ 2 ที่นั่งนะครับน้ำหนัก 150 กิโลนะครับแล้วเป็นขับหลังหรือ RWD นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ 5 speed นั่นเองนะ top speed ของเขาอยู่ที่ 135.75 ไมล์นะครับหรือว่า 118.47 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับแต่ผมบอกเลยว่าต้องไอ้รถทุกคันที่ผมพูดไปเนี่ยแม่งต้องยกล้อหมดเลยนะถ้าไม่ยกล้อนี่คือไม่ค่อยแรงนะหลักๆเลยคันนี้มันโดดเด่นเพราะว่ามันเป็นวิบากนะครับแต่ว่าข้อเสียของคันนี้คือเวลาเรายกล้อเนี่ยรถมันจะแบบเคลื่อนตัวไปได้ค่อนข้างช้ามากๆนะมันก็แบบเหมือนหลายๆคันอ่ะคือมันเคลื่อนตัวช้ามากผมคิดว่าน่าจะช้ากว่าเจ้าฮากุโชธรรมดาอีกนะสำหรับเจ้า BF 400นะครับแต่มันขับในทางดินหรือว่ามันขับในทางแบบขึ้นเขาอะไรเงี้ยผมว่าแม่งโคตร work นะครับจริงๆขับบนถนนมันก็แรงมากนะแต่ไม่ต้องยกล้อนะมันต้องยกล้อนะครับถ้าไม่ยกล้อมันก็ไม่แรงนะครับแต่ถ้าขับธรรมดาถือว่ามันเป็นรถที่ค่อนข้างขับโคตรง่ายนะถ้าเราไม่ยกล้อนะเป็นรถที่ธรรมดาที่แบบขับโคตรง่ายง่ายมากๆนั่นเองนั้นเพื่อนแล้วก็มากับพร้อมกับราคา 95,000 ผมว่าก็ไม่ได้แพงเกินไปเลยสำหรับรถวิบาก1คันนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรถที่ค่อนข้างจะคุ้มค่าอยู่เหมือนกันนั่นเองนะสำหรับเจ้า BF 400นั่นเองนะอันดับที่7นะเพื่อนๆก็คือเจ้า Maibatsu Manches Scout C นั่นเองนะเพื่อนนะคือ Manches เนี้ยเพื่อนๆต้องไปเล่นพวกFirst Dose Last Dose นะครับปลดล็อกเจ้า SC Lab มานั่นเองนั้นเพื่อนเราถึงจะได้รับคันนี้นั่นเองนะหรือบางคนที่แบบรีบไม่อยากไปเล่น First Dose Last Dose เราก็สามารถกดซื้อได้เลยนะครับผมในร้านมอสต็อกนะมันจะแถมมาด้วยกันนั่นเองนั้นเพื่อนคือมันจะเป็นรถของ SC Lab นะครับวิธีการเรียกเนี่ยมันก็จะเรียกต่างกับรถมอเตอร์ไซค์ธรรมดาหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถเอาไว้ส่งของนั่นเองนะครับคันนี้นั่งได้1คนนะเพื่อนๆน้ำหนัก 175 กิโลนะครับมาพร้อมกับขับหลัง RWD นั่นเองนะมาพร้อมกับเกียร์ 5 speed นะครับ top speed ของเขาเนี่ยตอนยกล้ออยู่ที่ 137.75 ไมล์นะครับหรือว่า 221.69 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะผมบอกเลยนะเป็นรถยกล้อที่ดีที่สุดแบบอันดับต้นๆในเกมเลยเพื่อนๆผมบอกเลยนะดีที่แบบอันดับต้นๆในเกม ยกล้อง่ายโคตรๆเลี้ยวดีมากนะครับผมเวลายกล้อนี่ก็คือก็ยังเลี้ยวได้นะครับเราสามารถยกล้อตั้งแต่เมืองบนยันล่างยันล่างขึ้นบนคือได้หมดเลยนั่นเองนะคือง่ายจริงๆเพื่อนๆสำหรับเจ้าพวกแมนเชสนะไอ้ตระกูลแมนเชสในเกมเนี่ยคือแบบโคตรดีนั่นเองนะโดยเฉพาะพวกแมนเชสเกาอะไรเงี้ยของโคตรดีนะผมแนะนำนะถ้าใครที่เป็นสายยกล้ออะไรเงี้ยลองเอาไปวิ่งเล่นดูได้นะครับผมและแถมอันนี้เป็นรถแค่ส่งของนะในภารกิจตอนเราเล่น SC Lab เราก็จะได้ใช้คันนี้ในการส่งของนั่นเองครับถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆนะครับแล้วก็ยกล้อได้ค่อนข้างเพลินแล้วก็มันจริงๆคันนี้นั่นเองนะอันดับที่6นะเพื่อนๆก็คือเจ้า Maibatsu Manches Scout นะครับแต่นี้เป็น Manches Scout ธรรมดานะครับมีขายที่ร้านบอสต็อกนะเพื่อนๆมาพร้อมกับราคาที่ 225,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็ถือว่าค่อนข้างราคาโอเคนะมาในพวก patch พวกคาโยเพื่อนๆถ้าเราเล่นคาโยบ่อยๆนะเพื่อนๆเราจะรู้นะครับว่านี่คือมอไซค์ของคาโยนั่นเองนะคันนี้นั่งได้1คนนะครับน้ำหนัก 160 กิโลนะครับเป็นขับหลังหรือ RWD นะแล้วก็เกียร์ 5 speed นะครับคันนี้ top speed อยู่ที่ 139.75 ไมล์นะครับหรือว่า 224.91 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะคือมันมากกว่าอันดับที่แล้วนิดนึงนั่นเองนั้นเพื่อนเพราะว่าอันนี้มันจะไม่มีพวกกระเป๋าแบบมาบังแล้วนะครับแล้วก็แต่งได้ค่อนข้างจะหลากหลายกว่านั่นเองนะผมว่าก็อันนี้ก็ค่อนข้างจะแจ่มแมวนะแล้วก็ราคาค่อนข้างคุ้มนะ200,000นะคุณได้รถประสิทธิภาพประมาณนี้นะครับแล้วก็ยกล้อแบบยกล้อตลอดเวลานะครับคือยกล้อง่ายเหมือนแมนเชสเตอร์4เลยนั่นเองนะเพื่อนคือแบบ feeling คล้ายๆกันแต่แค่คันนี้แรงกว่าเพราะว่ามันไม่มีกระเป๋าแบบแมนเชสไอสเกล4นั่นเองนะครับถือว่าคันนี้ค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมว่าถ้าใครที่เป็นสายแบบคาโยอย่างเงี้ยผมว่าควรจะมีคันนี้ติดลงรถไว้นะครับเพราะว่าคันนี้แบบยกล้อใน free mode เล่นมันๆเพลินมากนะครับหรือว่าใช้ในภารกิจบางภารกิจก็ใถือว่าโอเคนะยกล้อเพลินๆในการทำภารกิจนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะเพื่อนๆคือแบบเหมือนคันเมื่อกี้เลยนะครับยกล้อจากบนลงล่างหรือล่างขึ้นบนคือได้หมดเลยนะครับคือแบบมันสบายจริงๆเพื่อนๆแล้วก็ control ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับโดยรถปกติต่อให้เราไม่ยกล้อมันก็ control ง่ายอยู่แล้วนะและแถมขับในทางวิบากก็ถือว่าโอเคนะครับไม่แย่เลยนั่นเองนะถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากกับราคาแค่ 220,000 นั่นเองนะเพื่อนนะสำหรับแมนเชสเกานะครับอันดับที่5นะเพื่อนก็คือเจ้า Pegassi Oppressor Mark 1นั่นเองนะเพื่อนนะเป็น Mark 1นะไม่ใช่ตัว Mark 2นะคันนี้มาพร้อมกับราคาที่ 2,750,000นะครับไอ้ที่ปลดราคาแล้วก็จะอยู่แค่ 2,67,669 ดอลลาร์เท่านั้นเองนะเพื่อนนะคันนี้มาพร้อมกับรถที่นั่งได้คนเดียวนะเพื่อนน้ำหนัก 190 กิโลนะครับแล้วก็เป็นขับหลังหรือ RWD นะแล้วก็มาพร้อมเกียร์ 5 speed นะครับ top speed ของเขาอยู่ที่ 140 ไมล์นะครับหรือว่า 225.31 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเป็นรถที่หลักๆเลยครับคือติด boost ได้นั่นเองนะแต่มันจะได้เปรียบ Mark 2 ตรงที่ว่า boost มันนะก็สามารถกดได้ตลอดเวลาขอแค่ล้อแตะพื้นนะครับข้อเสียของมันเลยคือล้อมันต้องแตะพื้นนะคือมันเป็นทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับแต่ Mark 2 เนี่ยคือเราต้องอยู่เฉยๆใช่ไหมเพื่อเราจะได้ boost มาใช่ไหมแต่ Mark 1 เนี่ยดีกว่าตรงที่เราสามารถกด boost ได้ตลอดเวลานะครับแต่ถ้าเรากดตัว X เนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนบินทะยานนะแต่มันจะแบบเราต้องคอย control เองนะเป็นรถที่ขับค่อนข้างสนุกมากๆนั่นเองนะเพื่อนแล้วก็ control นะครับก็คือมอไซค์อ่ะมันก็ control ง่ายอยู่แล้วนะครับแต่ Mark 1 ก็จะ control ยากกว่ามอไซค์ปกตินิดนึงนั่นเองนะเพื่อนโดยเฉพาะตอนที่มันอยู่บนอากาศเนี่ยก็จะ control ค่อนข้างจะลำบากหน่อยแต่ว่าสนุกมากๆนะแนะนำว่าใครที่หาอะไรปั่นๆทำหรือว่าหาอะไรสนุกๆทำผมแนะนำ Mark 1นะแล้วก็ Mark 1เนี่ยมีจุดเด่นอีกอันนึงก็คือมี missile นั่นเองนะเพื่อนนะแต่ว่า missile เขาเนี่ยต้องใช้บังเกอร์ในการปลดล็อกนั่นเองนะครับก็ลองไปวิจัยบังเกอร์กันดูได้นะครับแต่ว่ารถเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีข้อจำกัดในการแต่งนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องแต่งใน MOC นะครับผมหรือ Avenger หรือว่าใน Facility อะไรพวกนี้นะครับเพื่อจะดึงประสิทธิภาพของรถมันออกมานะไม่งั้นประสิทธิภาพรถมันก็อาจจะไม่ได้มากพอที่จะทำให้เพื่อนๆดูว่ามันเด่นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าแนะนำนะลองเอาไปวิ่งลองเล่นดูได้นะครับมีทั้งจรวดด้วยแต่ข้อเสียคือมันจะไม่มีพวก flare เหมือนกับ Mark 2 นะก็น่าเสียดายหน่อยนิดนึงนะครับอันดับที่4นะเพื่อนๆก็คือเจ้า Western Death Bike นั่นเองนะเพื่อนเป็นมอเตอร์ไซค์ของ Arena War นะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องเอากากอยตัวธรรมดาเนี่ยประมาณราคา120,000เนี่ยไปอัปเกรดนั่นเองนะเพื่อนไม่ว่าจะเป็น Nightmare หรือแบบว่า Future Shock อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆนะคืออัปเกรดได้ประมาณ3เวอร์ชันนะครับลองไปอัปเกรดดูได้เวอร์ชันน้ำหนามอะไรเงี้ยที่เพื่อนๆอยากได้นะครับอันนี้ก็ใช้เงินทุนค่อนข้างสูงหน่อยนะครับอัปเกรดทีนึงประมาณ 1,269,000 นั่นเองนะถือว่าสูงอยู่นะครับสำหรับราคาในการอัปเกรดนั่นเองนะแค่อัปเกรดแค่นี้ไม่พอเพื่อนๆคือเราต้องไปอัปเกรดพวก boost หรือว่าหนามเขาหรือว่าของแต่งต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรเงี้ยผมบอกเลยนะเพื่อนๆคือมันไม่ได้ล็อกอะไรเลยนะครับเราต้องใช้เงินแก้ปัญหาอย่างเดียวนะครับสำหรับ Arena War นะครับแล้วใช้เงินค่อนข้างมหาศาลอยู่นะคันนี้น่าจะแต่งเยอะคันนี้น่าจะเป็นคันที่แพงที่สุดในมอเตอร์ไซค์แล้วที่ผมลงทุนไปนะครับผมแต่งหมดไปประมาณเกือบ5-6 ล้านเกือบ7 ล้านได้นะครับสำหรับคันนี้นะแบบรวมอัปเกรดรวมซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รวมอัปเกรดของแต่งเขาอีกนะครับคือแบบหมดเยอะมากนะครับแล้วก็รถเขาสามารถติด boost ได้โดยการกดตัว X นะครับแล้วก็กดกระโดดได้ในการกดตัว E นั่นเองนะถือว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกเหมือนกันนะครับมี boost อะไรเงี้ยแต่ว่า boost มันจะมาช้ากว่า boost ปกติเหมือนพวก Mark 1อะไรเงี้ยพวก Mark 1จะมาไวกว่านะไอ้นี่มันจะแบบ boost มันจะค่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนั่นเองนะต่อให้เราขับไปเรื่อยๆมันก็ค่อยๆขึ้นเหมือนกันนะแต่มันจะขึ้นช้ากว่านั่นเองนะแล้ว boost มันจะต่างกับ boost ของ Mark 1นะมันจะเป็น boost ที่แบบปล่อยเหมือนเทอร์โบออกมานั่นเองนะครับคันนี้นั่งได้คนเดียวนะเพื่อนน้ำหนัก 135 กิโลนะครับเป็น RWD หรือว่าขับหลังนะครับแล้วก็เกียร์4 speed นั่นเองนะ top speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 150 ไมล์นะครับหรือว่า 141.40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนจุดขายหลักๆเลยคือความเท่นะครับแล้วก็มันมี boost นะที่ผมชอบนะผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็กระโดดได้อะไรประมาณเนี้ยมันก็แบบเอาไว้เล่นปั่นๆได้นะครับแล้วก็มีปืนอะไรให้เล่นนะของแบบในตัวรถของมันนะครับลูกเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไอ้ใบพัดที่แบบเป็นมีดด้านหน้าเนี่ยคือไม่ได้เอาไว้ act นะเพื่อนๆคือใช้ได้จริงนะเว้ยเอาไปปาดคนนี่คือตายเลยนะไปปาดตำรวจเลยคือตายหมดนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันที่แม่งเปลืองเงินใช้ได้นะครับแต่ว่าเอาไว้แบบเล่นสนุกๆได้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้า Dead Bike นะอันดับที่3นั้นเพื่อนก็คือเจ้า Police Bike นะครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์ตำรวจคันเดียวใน GTA V Online นั่นเองนะเพื่อนคันนี้นะครับเป็นรถที่นั่งได้คนเดียวนะครับน้ำหนัก 250 กิโลนะครับเป็นขับหลังหรือ RWD นะแล้วก็เกียร์ 4 speed นั่นเองนะเพื่อนผมลืมบอกไปเลยคันนี้มาพร้อมกับราคาที่ 4,960,000 นั่นเองนะครับถ้าใครที่ทำปลดราคาเล่นรถตำรวจไปแล้วเนี่ยก็จะเหลือแค่ 3,720,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับก็ถือว่าอยู่ใน rate ราคาที่ค่อนข้างโคตรสูงเลยนั่นเองนะเพื่อนถ้าใครที่ไม่ได้ซื้อมาเพื่อจะมาทำ dispatch work นะผมว่าไปมองคันอื่นดีกว่าครับคันนี้ราคาสูงมากนะถ้าเรามองแค่ว่าอยากได้มอไซค์เฉยๆเงี้ยไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นมอไซค์ตำรวจนะผมว่าไปมองคันอื่นดีกว่าครับคันนี้ราคาสูงมากนะครับแต่คันนี้หลักๆเลยจุดเด่นคือยกล้อนั่นเองนะเพื่อนเป็นรถแนวสไตล์ฮาร์เลย์อะไรแบบเงี้ยเพื่อนๆคือแบบแล้วขับง่ายมากๆนะครับเป็นรถมอไซค์ที่ค่อนข้างขับง่ายอีกหนึ่งคันนะครับแล้วก็มีหวอนะเวลากดตัว E อะไรเงี้ยก็มีหวอนะกด E ทีเพื่อแบบว่าปิดเสียงหวออะไรประมาณนี้แต่ก็ยังมีหวออยู่นะครับแล้วก็ top speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 156.75 ไมล์นะครับหรือว่า 252.26 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเลยทำให้เขาเป็นมอเตอร์ไซค์ที่แรงเป็นระดับ 3 ของเกมเลยนั่นเองนะเพื่อนคือค่อนข้างแรงมากนะมาในช่วงหลังแล้วก็แบบมาทำ top speed ได้เยอะมากๆแต่ว่ามันต้องยกล้อนะครับคันนี้นะจุดเด่นคือต้องยกล้อนะครับจะต่างกับพวก Officer Mark 1 หรือว่า Dead Bike ที่แบบไม่จำเป็นต้องยกล้อก็แรงแบบมี boost ในตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่คันนี้ต้องยกล้อนะครับแต่ยกล้อแรงมากนะและเป็นฮาร์เลย์ที่น่าจะยกล้อง่ายที่สุดในเกมนะเพื่อนๆคือแบบยกล้อขึ้นตลอดเวลานะครับไม่รู้เพราะมันมีกระเป๋าด้านหลังหรือเปล่านะมันก็เลยยกล้อค่อนข้างง่ายนั่นเองนะก็แนะนำเหมือนกันสำหรับคนที่จะทำ dispatch work นะครับหรือว่าคนที่อยากได้มอเตอร์ไซค์ตำรวจก็จัดกันไปได้เลยนั่นเองนะครับแต่ราคาสูงมากๆนั่นเองนะอันดับที่2นะครับก็คือเจ้าชิสุฮากุโชแดกนั่นเองนะเพื่อนมาพร้อมกับราคาที่ 976,000 ดอลลาร์นั่นเองนะครับเป็นรถที่นั่งได้ 2 คนนั่นเองนะเพื่อนน้ำหนัก 270 กิโลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับขับหลัง RWD นะแล้วก็เกียร์ 6 speed นะครับหลักๆเลยเมื่อกี้นะครับน้ำหนักคือถือว่าหนักกว่าคันอื่นๆมากนะครับเพราะว่ารถมันจะยืด arm ออกมานะเพื่อนๆคันนี้เพื่อนๆมันจะเลี้ยวยากกว่ามอเตอร์ไซค์ปกติทั่วๆไปที่ผมแนะนำมาในแบบว่าอันดับที่แล้วๆมานะครับอันนี้จะค่อนข้างขับยากนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ยังขับได้นะมันก็ยังถือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขับง่ายอยู่แต่ว่าถ้าเทียบกับมอเตอร์ไซค์คันอื่นๆถือว่ามันขับยากกว่าแค่นั้นเองนะครับ top speed ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 157.50 ไมล์นะครับหรือว่า 253.47 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะฮะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ไม่จำเป็นต้องพึ่งการยกล้อนะครับหลักๆเลยความแรงคือมาจากตัวเขาเลยนะครับและเพื่อนๆจะได้สัมผัสความแรงแบบนี้ก็คือเพื่อนๆต้องไปอัปเกรด How Social Work นะครับหรือว่าเพื่อนๆต้องไปเล่นใน Xbox Series นะครับหรือว่า PS5 หรือว่า GTA V ภาค Enhanced เท่านั้นนะครับใน Legacy เพื่อนๆจะไม่ได้สัมผัสความแรงแบบนี้นั่นเองนะเพื่อนนะค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมมานั่งใช้ในภารกิจบ่อยมากนะครับเพราะมันมีความแรงแล้วก็มีความแบบคล่องในระดับหนึ่งนั่นเองนะครับผมบอกเลยนะค่อนข้างดีมากๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องยกล้อนะคันนี้มันแรงโดยแบบแค่เรากดหมอบครับแค่เรากดตัว shift เนี่ยมันก็แรงมากๆแล้วนั่นเองนะสำหรับเจ้า Hakuchou Drag นั่นเองนะอันดับที่1นั่นเองนะเพื่อนๆก็คือเจ้า Western River นั่นเองนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ขายที่ร้าน Legendary นะครับในราคา1,900,000 ดอลลาร์นั่นเองนะคันนี้นั่งได้คนเดียวนะเพื่อนน้ำหนัก 205 กิโลนะครับเป็นขับหลัง RWD นะครับแล้วก็เกียร์ 5 speed นั่นเองนะเข้ามาพร้อมกับ top speed ที่ 163 ไมล์นะครับหรือว่า 62.32 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเลยทำให้เขาแรงกว่าเจ้าฮาคุโชแดกอีกนั่นเองนะเพื่อนหลักๆเลยนะเพื่อนคันนี้จุดขายมีอยู่2แบบนะครับก็คือความเท่นะครับเพราะมันเป็นรถแนวมอไซค์แนว custom นะครับกับ 2 คือมันต้องยกล้อนะครับอันนี้ยกล้อมันเป็นจุดขายนะมันอาจจะยกล้อได้ไม่ลากยาวเหมือนพวกไอเนี่ยพวกแมนเชสเกานะครับแต่ว่ามันมีจุดเด่นคือตอนยกล้อทุกครั้งที่มันยกล้อคือมันแรงมากๆนั่นเองนะเพื่อนเราต้องคอยประคองเพื่อยกล้อตลอดเวลานั่นเองนะถ้าเราอยากได้ top speed ของเขานะมันเลยเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ค่อนข้างจะแรงที่สุดในเกมแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่ามันต้องยกล้อนะผมพูดก่อนนะมันต้องยกล้อเท่านั้นนะครับไม่งั้นเพื่อนๆก็จะไม่ได้สัมผัสความแรงของเขานั่นเองนะเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ค่อนข้างเท่เสียงเพราะมากนะครับแล้วก็เป็นล้อที่ไม่เหมือนใครเป็นรถแนว custom จริงๆเพื่อนๆสวยงามมากๆนะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมชอบที่สุดในเกมนะไม่ใช่เพราะมันแรงสุดนะแต่เพราะมันมีเป็นมอเตอร์ไซค์ custom นี่แหละผมชอบมอเตอร์ไซค์แนว custom นะครับค่อนข้างเท่เลยนะคล้ายๆพวกรถเบนนี่เลยเพื่อนๆคล้ายๆมอเตอร์ไซค์เบนนี่เลยนะแบบเท่มากๆนั่นเองนะครับสำหรับเจ้ารีเวอร์นั่นเองนะครับโอเคผมก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะสำหรับ 10 อันดับมอเตอร์ไซค์ที่แรงที่สุดในเกมนะเพื่อนๆนะก็เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้ผมรวมหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นหมอบยกล้อต่างๆนะครับนี่คือ 10 อันดับที่ผมลองดูแล้วว่าเอ้ยมันแรงที่สุดในเกมจริงๆนะครับหลังจากที่ลองทดสอบมาทุกคันแล้วนั่นเองนะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย